สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะครับ วันนี้นะฮะ ผมก็จะไปอัปเดตนะครับ ธุรกิจ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube ของผมมันไม่มีนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ให้ กบเห็ด แล้วก็ กำลังจะไปหาซื้อตาข่ายนะครับ เอามาทำนะฮะ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำอยู่เนาะนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมก็ดูแลในเรื่องอ่ากบเนาะบ่อกบและอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี แล้วก็อัปเดตอ่าเห็ดนะครับ แต่ผมนะครับได้สั่งเนาะนะทางครอบครัวได้สั่งนะครับ เห็ดมาประมาณร้อยสองร้อยก้อนนะครับเนาะแต่ว่าจะจริงๆก็ไม่ได้ทำโรงนะทำโรงนะมันเปลืองนะครับเสียงบประมาณเยอะนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ก็ ทำแบบนี้นะครับ ตอนแรกๆนะผมไม่มีอะไรเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ รายได้ก็ยังไม่มีนะฮะ เอฟ ซี โอเค เราไปอัปเดตกันนะครับ เอฟ ซี ก็ส่วนอื่นๆเนาะ ก็ ยังไงดีอ่ะ ไปดูกันเลยครับว่า เป็นอย่างไรเรื่องเห็ดนะนะครับ มันออกหรือยังนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็กบนะครับ วันนี้เป็นอย่างไร ต่อเติมยังไงบ้างนะฮะ เอฟ ซี Let's go นะครับ ผมไม่ได้ แบบว่าไม่ได้ปฏิเสธ เอฟ ซี นะครับ เรื่องรายได้จาก YouTube การอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นมันไม่มีนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ประมาณนี้แหละนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับที่ไปนะฮะ
ผมเดินเข้าไปนะครับก็
ทางเข้านะครับ เนี่ยทางเข้าที่จะไป ดูกบนะครับ ด้านหลังบ้านของผมนะฮะ ไก่มันก็ร้องจังนะครับ นี่ ฟางนะครับ เตรียมฟางมาแล้วแหละนะ แล้วก็ แต่ก็ยังขาดนะครับ ขาดปุ๋ยคอก ปุ๋ยอะไรต่างๆนะฮะ เอฟ ซี นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือนะครับ ปุ๋ยหาซื้อยากมากเลยครับ ขี้วัวขี้ไก่ขี้เป็ดเนี่ย ไม่ค่อยมีขายเนาะนะฮะนอกจากจะไปเอาเองนะฮะ เอฟ ซี นะครับผมซื้อเอง อ่ารอบๆบ้านนะครับรอบๆอ่า หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านข้างๆนะฮะจะมีเลี้ยงอยู่นะฮะ งัวนมอ่า วัวนมนะฮะหรือว่างัวน้ำดมเดือมน้ำนมนะครับ เอฟ ซี นะก็จะไปสอบถามดู แต่ว่าผมพูดหลายวันแล้วแหละนะครับ เรื่องที่จะผสมฟางนะฮะ เอฟ ซี เนาะ โอเคเราไป ดูเห็ดกันนะครับ วันนี้นะฮะ ไปนะฮะ เห็ดนี้มันเป็นอย่างไร ทางเข้านะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะรดน้ำไปเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ ออกอยู่นะนะครับ ก้อนสองก้อนแบบนี้นะครับผม อืม อ่า นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็รดน้ำไปแล้วนะ ก็อัปเดตเห็ดนะครับ ก็ออกมาอยู่ อ่ะที่เชื้อนั่นมันก็ออกมาอยู่นะนะครับ เอฟ ซี ออกอยู่นะครับ อืม โอ้โหเยอะเลย ออกอยู่นะ ออกอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวมันก็ค่อยลอยออกนะเพราะรดน้ำ เวลาที่เรารดนะครับ เอฟ ซี ก็จะรดจากด้านข้างไปนะครับ ไม่ได้รด ข้างหน้าเนาะ เพราะว่ากลัวมันน้ำเข้ารูพวกนี้นะฮะ เอฟ ซี นะครับ โอเค เรื่องเห็ดก็ประมาณนี้ ก็ถ้าสั่งมาเพิ่มนะ เอฟ ซี สั่งเห็ดมาเพิ่มก็จะทำทำเป็นแถวยาวไว้เลยนะฮะ นะครับ โครงการนะครับ เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ คนไม่ได้มันก็ต้องดิ้นรนให้ได้นั่นแหละนะครับ เพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัว นะฮะ ไปต่อนะครับผม อ่ะ พูดผมพูดจริงๆนะ ออกมาผมไม่ได้ นะครับ ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ใช้ตังใช้อะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> นะครับผม แต่เรื่องอื่นนะครับ ก็จะมีโครงการทำแบบนั่นอยู่นะฮะ เลี้ยงกบเลี้ยงไก่ปลูกเห็ดอะไรก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่อง เงินใช้เงินจะไปทำงานอะไรแบบนี้เนาะ ผมไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆทำไปรายได้จาก YouTube อืม นี่ อ่ะ นี่นะครับ ก็มีนี่แหละนะครับผม ไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรเนาะ แล้วก็ขายนะครับ เนาะ ก็ กบเนี่ยนะ ว้าว ก็ เริ่มโตๆแล้วนะ กบนะครับ อ่า เริ่มโตๆแล้วนะครับผม อืม อ่า ไอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เอฟ ซี ผมว่าขายได้เลยแหละนะครับ เอฟ ซี ดูดินะครับ อ่า โอ้ยขากล้องก็หักแล้วนะฮะ หาได้แล้วแหละนะครับอ่าศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด สาม สี่ สาม เจ็ดนะครับ ใครที่สนใจกบอยากได้กบเนาะนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ไก่ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะ เรื่องไก่ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เริ่มทำ ทำทำทำรั้ว ปิดสูงๆเลยนะครับ ไก่เวลาที่ ฝนตกอะไรไป ขี้ใส่บ้านโอ้โหกลิ่นโคตรแรงเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อ่า ดูด้านหลังก็เตรียมแล้วแหละนะฮะ เอาอ้อย ตัดอ้อยออกนะครับก็จะ แบกอ้อย แบกอ้อยแล้วก็จะย้ายจากโน่นมานี่นะ เอฟ ซี อ่า หลังบ้านนะครับเนี่ย เราจะเป็นเล้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับ อืม เออ นี่นะฮะ อ่ะพอได้นะ ปลูกทั้งหมดแล้ว นี่นะครับมันก็จะมีปั๊มน้ำเนาะ น้ำนะครับก็ทำปั๊มน้ำตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปในบ้านนะครับเพื่อที่จะมีน้ำใช้น้ำดื่มน้ำ น้ำอาบนะครับโอ้ไม่มีน้ำดื่มเนาะน้ำดื่มนี่ต่างหากซื้อหาซื้อกินเอาแต่น้ำ ใช้น้ำ อาบเนี่ยก็ต้องปั๊มนี้เลยนะฮะ อืม เตรียมรถมาแล้ว อืม บรรยากาศในบ้านนะครับตอนนี้สวัสดียามเย็นทุกท่านเลย อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ดันรถ ดันไม้เข้า อืม อืม นี่นะครับ ก็น่าจะกว้างอยู่นะฮะ เอฟ ซี ตั้งรั้วขึ้นมาแล้วก็จะอ้อม ไม่ให้มันออกไปไม่ให้ไก่มันออกไปนะฮะอยู่ในวงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ก็ถ้าออกไปมัน มันชอบเข้าไปในบ้านนะครับมันพื้นที่หน้าบ้านนะฮะ ไปขี้ไปอะไรนะฮะเพราะว่าสาเหตุนะคือ ล้างจานล้างถ้วยที่นั่นนะพวกเศษอาหารแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ไก่ก็จะไปกินแล้วก็มันก็ขี้ใส่แถวนั้นก็กลิ่นแรงนะครับ นี่นะผมไม่ได้อคตินะแต่ว่าก็อยากจะให้มันเป็นที่เป็นทางเข้าที่เข้าทางอะไรแบบนี้นะครับ เรามีซิงค์ล้าง ถ้วยล้างชามแล้วนะครับใช่ไหม นะครับเศษอาหาร นะเศษอาหาร ถ้ามีเศษอาหารแบบนี้นะครับเราก็สามารถ ไอ้ตรงสิ่งนะครับใส่ถังหรือเอาไปทิ้งได้นะครับเนาะ เวลาล้างถ้วยแบบนั้นนะฮะ เอฟ ซี มันก็จะเศษอาหารก็จะกระจายทั้งหมาทั้งไก่นะครับเข้าไปกินนะฮะ มันก็สกปรกนิดนึงนะครับมันไม่สะอาด มันมัน ถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งแวดล้อมอะไรมันเป็นพิษนะฮะ ได้นะครับผม โอเคนะครับเราก็อัปเดตนะฮะ วันนี้นะครับเหลือเรือหนึ่งนะครับ เรือหนึ่งที่ยังไม่ได้อัปเดต ก็คือ ตั๊กแตน นี่ ส่วนตั๊กแตนนั้นก็เอาหญ้า เอา เอาใบกล้วยมาให้มันนะครับมันก็จะเริ่มโตๆแหละนะครับประมาณ ห้าถึงหกวันแล้วนะครับเริ่มโตแล้วแหละนะครับ พันธุ์ปาตังก้านะ ตั๊กแตนนี่ก็ถ้ามันโตๆก็ขายนะครับขายหมด อ่าขายหมดไม่มีตังค์ใช้ นะครับข้างบนนู่นนะครับ มีรายได้ หวังว่าจะมีรายได้ ก็ไม่มีนะครับผมสุดยอดไหมล่ะ เออ เอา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  หอยบังปังนะครับผม อ่า ไปจกสระที่ไหนนอนนะนอนนะนะ โอเคนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์มนโฮมโฮมซับไม่ว่าจะเป็น พี ที สกิน พี ที Coffee พี ที โกโก้สิบธรรมพันธ์เบต้าคูแกน เสื้อปักองค์เอ่อเสื้อไม่มีแล้วเนาะฮะ สบู่ พี ที ฮันนี่โซฟแล้วก็ครีมกันแดดนะครับศูนย์ แปด หกนะครับห้าห้าแปด ห้านะครับสองแปดหกนะครับโทรได้เลยจริงกังแล้วก็ add ไลน์ก็ได้ แอท พี ที Official นะฮะสามารถสั่งซื้อได้เลยครับ ในนามช่องบ่าวภู ชาแนลครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าครับผม